รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับบริษัทไทรเซปจำกัด ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรายูราความลับของความสวย
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life
เสนอ สบายสไตล์มยุรา อย่าลืมนะคะ ชมรายการสบายสไตล์มยุรา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะ กดค่ะ กดนะคะ กดสิคะ
สนับสนุนโดย ยูรา Egg Yolk Whitening Booster Serum ผิวดูกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการสบายสไตล์มยุราวันนี้บอกเลยว่าต้องดูเพราะว่ารายการของเราเป็นเรื่องของธุรกิจความเชื่อความศรัทธาหรือที่เขาเรียกกันว่าสายมูเพราะงั้นสายมูพลาดไม่ได้นะคะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เขาบอกว่าตอนนี้เติบโตมากแขกรับเชิญของเราอายุไม่เยอะเลยนะคะอายุไม่เท่าไหร่เลยแต่ทำธุรกิจสายมูเขาบอกว่าปัง เดี๋ยวได้เจอแน่นอนตอนนี้ Stay healthy with บำรุงราษฎร์ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
Stay healthy with บำรุงราษฎร์
คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะไปขอความรู้จากคุณหมอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดหัวเข่าด้านหน้าซึ่งตอนนี้พบบ่อยมากในสุภาพสตรีวัยรุ่นไปจนถึงวัยกลางคน สาเหตุนั้นเกิดจากอะไรเราสามารถวินิจฉัยและรักษาได้ไหมคุณหมอรอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
อาการบาดเจ็บข้อเข่าทางด้านหน้านะฮะ หรือ ซึ่งมันพบเป็นโรคที่พบบ่อยมากนะครับใน วัยรุ่นถึงวัยกลางคนได้ถึง 40 ปี ขอเน้นย้ำว่ามันพบเฉพาะผู้หญิงนะโรคที่ว่าเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะผู้ที่มีลักษณะของแขนขายาวผอมๆนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า anterior knee pain แต่ที่จริงแล้วเนี่ยอาการเจ็บเข่าอันเนี้ยมันเป็นอาการเจ็บเข่าที่มันเกี่ยวพันกับการบาดเจ็บของลูกสะบ้าซึ่งอยู่ด้านหน้าข้อเข่า anterior knee pain ที่ว่าเนี่ยมันเกิดจากภาวะผิวกระดูกอ่อนใต้ลูกสะบ้ามันเกิดการอักเสบและมีการนิ่มมากกว่าปกติเราพบว่ามันมี การเรียงตัวของเส้นเอ็นที่ใช้ในการเหยียดงอเข่าเนี่ยผิดปกตินิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากนะฮะที่จริงเนี่ยต้องเรียนว่าเราไม่รู้สาเหตุเลยนะครับว่ามันเกิดจากอะไรโรคนี้ส่วนใหญ่คนไข้จะรู้สึกเจ็บเมื่อเวลามีการขึ้นลงบันไดหรือกิจกรรมที่ต้องงอเข่าเยอะๆเช่นคุกเข่านั่งยองๆนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยอาการเจ็บมันก็ในลักษณะของรำคาญจะว่าเป็นมากมายจนกระทั่งหยุดงานก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันก็รบกวนชีวิตประจำวันก็อย่างที่เรียนคือโรคนี้เนื่องจากมันไม่รู้สาเหตุนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าได้มีโอกาสมาปรึกษาแพทย์และเข้าใจว่าลักษณะของโรคมันเป็นอย่างไรนะฮะเมื่อไหร่เขาจะทำให้เรามีอาการเยอะขึ้นทำอย่างไรถึงจะทำให้อาการน้อยลงการหลีกเลี่ยงกิจกรรมบางประเภทเช่นการขึ้นลงบันไดบ่อยๆการชอบนั่งกับพื้นคุกเข่าพับเพียบนั่งยองๆกิจกรรมพวกนี้สำหรับคนไข้ที่เป็นโรคกลุ่ม anterior knee pain หรือบาดเจ็บที่ผิวกระดูกอ่อนลูกสะบ้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเก่งในการทำกิจกรรมพวกนี้เราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปนะฮะการรักษาเกือบ 100% คงเป็นลักษณะของกายภาพบำบัดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหมอเองก็จะแนะนำเกี่ยวกับท่ากายภาพบำบัดท่าไหนที่ควรทำท่าไหนที่ไม่ควรทำซึ่งจริงๆมันมีเยอะมากมายเลยนะครับเราคงจะต้องเลือกและคัดสรรเอาส่วนที่มันเหมาะกับเราเราทำแล้วรู้สึกดีขึ้นไม่มีอาการเจ็บนะครับส่วนโอกาสที่จะต้องถูกทำผ่าตัดผมเรียนได้เลยว่ามีโอกาสน้อยมากระดับ 1% เท่านั้นเองสำหรับคนที่มีแนวขาที่ผิดปกติอย่างมากเช่นบางคนมีขาโก่งในลักษณะโก่งออกนะฮะซึ่งเรียกว่า knock knee ซึ่งอันนั้นเองมันจะอาจจะทำให้อาการของ anterior knee pain นะมันไม่สามารถทุเลาลงได้ไม่ว่าจะเป็นการพักและการทำกายภาพบำบัดนะฮะดังนั้นโดยทั่วไปสรุปของโรคนี้เองเนี่ยผมอยากให้ท่านเน้นเข้าใจโรคนะฮะแล้วก็เรียนรู้ฝึกปฏิบัติตัวทำกายภาพบำบัดด้วยตัวเองหรือหาเทรนเนอร์หรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายการผ่าตัดเป็นจำนวนน้อยนะครับที่ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life สนับสนุนโดย กันแดดเนื้อมูส ผิวสวยท้าแดด ยูราซันโปรเทคสมูทครีม SPF 50+ PA+++ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
บอกคุณผู้ชมเลยเมื่อกี้บอกตั้งแต่ต้นแล้ว ใครที่สายมูนี่พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าเวลาเราไปมูตรงโน้นตรงนี้เนี่ยนะคะไหว้องค์เทพนั่นนี่เนี่ยเราก็จะต้องมีดอกไม้ เราก็จะต้องมีขนมต่างๆ ไปไหว้ท่านจริงไหมคะเพราะงั้นวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้ สายมูต้องชอบแน่เลยนะคะ ผู้ที่จะมาคุยในวันนี้เนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ โอ้โหเขาบอกทำแล้วรุ่งเลย ภายใต้แบรนด์จรงไทยดีเซิร์ตนะคะเขาบอกว่ามีขนมสีสันต่างๆ มากมายที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่แหละ แต่เราไปคุยกับเจ้าตัวเขานะคะ น้องฟรองก์นันทวัฒน์ธีรวัฒน์สกุลจรงค์สวัสดีค่ะน้องฟรองก์
ครับสวัสดีครับ
เห็นบอกว่าก่อนนั้นเนี่ยน้องฟรองก์ก็สายมูเหมือนกัน
ใช่แล้วครับเป็นคนชอบ
อันไหนเล่าที่มันมูอะไรทำไมต้องชอบมูมูแล้วได้อะไร
ครับก็เริ่มต้นเนี่ยครับผมเรียนเกี่ยวกับเรื่องด้านการแสดงก็คือจะบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศก่อนช่วงวันที่แบบเป็นเทศกาลไหว้ขอพรต่างๆหรือวันดีวันพระต่างๆเงี้ยผมก็จะชอบหาขนมหรือว่าดอกไม้ต่างๆมาไหว้ขอพรองค์พ่อแต่บางทีเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้หาซื้อง่ายๆครับบางทีต้องมีการสั่งออนไลน์มาไม่รู้ว่าจะไปซื้อตามหน้าร้านต่างๆไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ แล้วบางทีเขาทำสดๆเราก็ต้องสั่งก่อนนะนมโมทากะนมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ต้องสั่ง ใช่แล้วครับแล้วเหมือนบางครั้งออร์เดอร์บางร้านเขาเต็มเราก็แบบโอ้โฮพลาดมากเลยแบบไม่สามารถหาซื้อได้รู้สึกว่ามันหาซื้อยากมากแล้วก็เป็นจุดที่เริ่มต้นรู้สึกว่าอยากจะทำธุรกิจขนมสายมูขึ้นมาเองเลย
เริ่มมาจากนั้น่เลยนะฮะตอนนี้การที่เราจะมาทำขนมต่างๆที่เป็นไหว้องค์พระพิฆเนศเนี่ย
ใช ใช่แล้วครับ ครับผม
เราก็ต้องศึกษาก่อน ว่าเขามีขนมอะไรบ้างเขาจะต้องทำยังไงบ้างน้องฟองก็ทำยังไงบ้างตรงนี้
ก็เริ่มต้นเนี่ยก็จะศึกษาเหมือนตามยูทูบตามช่องทางออนไลน์ต่างๆเลยครับไปอ่านประวัติเกี่ยวกับองค์พ่อว่าท่านชอบขนมอะไรที่ท่านโปรดปราน
ท่านชอบอะไรบ้าง
ถ้าเป็นขนมเนี่ยที่องค์พ่อโปรดปรานเลยก็คือจะเป็นขนมโมทกะลาดูครับ
โมทกะ
ใช่ครับ
ลาดู
ใช่ครับเพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าใครได้ถวายขนมโมทกะลาดูต่อองค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยท่านจะประทานพรให้ผู้นั้นประสบความสำเร็จสมหวัง
แล้วเราคิดว่าเราจะทำได้เหรอเพราะว่าบางทีวัตถุดิบต่างๆมันมาจากที่ที่เราบางทีเราต้องไปเราสรรหาเราซื้อยากอะแล้วทำยังไงฟรองทำยังไง
ใช่ ใช่ครับ ก็คือโชคดีที่พี่สาวของผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการทำขนมอยู่แล้วเบื้องต้น
พี่ทำขนมอะไรอ่ะ
ใช่ก็ตอนแรกก็เขาก็ทำเบเกอรีต่างๆเลยครับเช่นแบบขนมคอร์นเฟลกขนมคุกกี้บราวนีอะไรประมาณเนี้ยครับใช่
อ่ะ ก็ไปปรึกษาพี่
ใช่ก็ปรึกษาพี่ว่าแบบเนี่ยเราอยากจะลองทำขนมสายมูไหม
เพราะฉะนั้นก็เลยไปชวนพี่พี่เห็นด้วยไหมอ่ะ
ใช่ พี่สาวก็เห็นด้วยเลยครับเพราะว่าก็เหมือนพอผมเวลาผมไปไหว้ขอพรต่างๆเงี้ยพี่ก็จะพาไปด้วยพาไปส่งอะไรเงี้ยพี่ก็จะไหว้ขอพรด้วยก็เหมือนแบบ
อ๋อ เอาว่ามูคู่
ใช่ก็มูไปทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับใช่
นะวันนี้มาด้วยพี่มีหน้าที่ทำอะไรคะคุณพี่
ทำขนมเลยค่ะคือ
ทำเลยปั้นเองเลย
ใช่ใช่ค่ะทั้งปั้นทั้งโมทกาลาดูแล้วก็อาลัวด้วยค่ะ
โอ
ทั้งสองอย่างแต่ว่าฟองก็คือพอเขาเลิกงานนะคะเขาก็จะมาช่วยเราด้วยค่ะแล้วก็เป็นคนคิด
้ อ๋อ
packaging ทุกอย่างทำคอนเทนต์ ลง Facebook ลง Instagram ลง TikTok เขาก็คือจะช่วยเราทั้งหมดเลย
อ่า มันมีอุปสรรคอะไรไหมคะ
ก็มีอยู่แล้วค่ะขายของออนไลน์ต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
มีอยู่แล้วนะ แต่เราไม่ท้อ
เราไม่ท้อค่ะ
อ่า
เราสู้แล้วก็ค่อยๆปรับแก้กันไปค่ะ
เมื่อกี้พี่ก็พูดเรื่องอุปสรรคไปแล้วเวลาเริ่มขายเนี่ยเราทำยังไงบ้างยากไหมง่ายไหมขนาดไหน
ก็ทุกการเริ่มธุรกิจผมบอกเลยว่ามันยากอยู่แล้วครับพี่ตั๊กมันเริ่มจากศูนย์เนาะอย่างแรกเนี่ยคือมันเป็นความโชคดีที่ผมอะได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสายมูอยู่แล้วแล้วก็จะมีผู้ที่ติดตามผมอยู่เนี่ยเขาชื่นชอบเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วมันก็เลยเป็นจุดที่ผม
ตรงไหนยาก อืม
inspire รู้สึกว่าเมื่อเรามีต้นทุนมี ฐานที่เป็นผู้ที่ติดตามของเราเนี่ยชอบเรื่องสายมูอยู่แล้วอาจจะเป็นต้นทุนที่อาจจะง่ายขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็ต้องสู้กันอย่างเงี้ยครับ
อ่า แต่จริงๆบอกเลยว่าขนมสายมูเนี่ยพี่ว่าคู่แข่งไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเคยซื้อเหมือนกันมันหาซื้อยากจริงๆแต่จุดขายของเราเนี่ยคืออะไรมันอร่อยหรือว่าสวยหรือว่าสั่งเร็วสั่งง่าย
ครับผมก็ถ้าจุดขายเน้นก่อนตัวแรกเลยคือตัวโมทกะลาดูครับพี่ตั๊กเหมือนส่วนมากเนี่ยตามที่อื่นๆนะครับเขาก็จะขายเป็นสีสันแบบจัดๆสีแดงจัดสีเข้มสีดำหรือสี
จุดขาย อืม อืมเคยเจอดำๆเคยเจอดำๆ
ใช่อะไรประมาณนั้นครับแล้วผมก็เลยมามองลองนึกถึงว่าถ้าเป็นตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำคอนเทนต์ชอบไปสถานที่ไหว้ขอพรต่างๆสิ่งที่เราชอบเลยก็คือการถ่ายรูปลงโซเชียลการอัปโหลด story ต่างๆถ่ายคลิปวิดีโออย่างเงี้ยครับก็เลยมองว่าถ้าเราทำขนมโมทกาลาดูให้มีสีสันโทนน่ารักสีออกพาสเทลให้มีความน่ารักมากขึ้นจะแตกต่างกับคนอื่นและเป็นจุดเด่นให้กับทางร้านก็เลยเลือกที่จะเป็นขนมโมทกาลาดูสีพาสเทลครับ
อ๋อ อ๋อเลือกสีพาสเทลนั่นเอง่นะไม่น่าสวยเลยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาคุยกันต่อช่วงหน้านะคะเพราะว่าเขาบอกว่าทำมาไม่กี่เดือนปัง
ใช ครับผม
ปัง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  อยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะแต่ว่าเรามีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรามอบให้
ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่ตั๊กขายดีมากเลยนะคะมีทั้งกันแดดมีเซรั่มมีแป้งขายดีทั้งนั้นเอาไปฝากไปมูด้วย <laughs> นะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะคะสักครู่ค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณครับพี่ตาก
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเอสโตรเจนเนี่ยผู้หญิงทุกคนรู้จักกันดีนั่นก็คือฮอร์โมนเพศหญิงนั่นเองนะคะเวลาเราอายุมากขึ้นฮอร์โมนเพศหญิงก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะงั้นฮอร์โมนเพศหญิงหรือเอสโตรเจนนี้มีความสำคัญสำหรับผู้หญิงเป็นอย่างมากวันนี้เราจะรวมอาหารที่มีเอสโตรเจนสูงๆมาฝากคุณผู้หญิงทั้งหลายค่ะ
ลูกพรุน ผลไม้ที่มีไฟโตเอสโตรเจน โดยเป็นสารที่ออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิง อีกทั้งลูกพรุนยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ช่วยปรับสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือด และยังเป็นของว่างที่สาวๆมักกินในช่วงลดน้ำหนัก แถมยังช่วยเติมฮอร์โมนเอสโตรเจนให้สมดุลต่อร่างกายอีกด้วยค่ะ แครอทผักที่มีสารลิกแนน ไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกาย ทั้งนี้ทางโภชนาการได้มีการจัดแครอทเป็นอาหารที่มีเอสโตรเจนสูงเช่นกัน เต้าหู้ อาหารที่มีไอโซฟลาโวน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนจากธรรมชาติ เป็นฮอร์โมนที่ร่างกายดูดซึมได้ดี นอกจากนี้ในเต้าหู้ยังอุดมไปด้วยธาตุเหล็กและโปรตีนสูง สูงเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์เลยก็ว่าได้ อีกทั้งสามารถกินเต้าหู้ได้โดยไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะถั่วชนิดต่างๆ มีสารไฟโตเอสโตรเจน เป็นสารที่หาได้จากถั่วหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีส่วนช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงได้เป็นอย่างดี น้ำมะพร้าว เครื่องดื่มที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจน โดยมีส่วนสำคัญต่อการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน เป็นสารที่ช่วยกระชับผิวพรรณให้เต่งตึง ยืดหยุ่น พร้อมทั้งช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้เป็นอย่างดีค่ะ
นั่นล่ะค่ะอาหารที่มีฮอร์โมนเพศหญิงสูงเราต้องเสริมเข้าไปนะคะสำคัญมากเลยสำหรับผู้หญิงนะคะดูแลสุขภาพกันไปแล้วก็อย่าลืมดูแลผิวหน้าด้วยยูล่า Egg Yolk Whitening Booster Serum เพื่อผิวหน้ากระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยค่ะ
สนับสนุนโดย ยูรา Egg Yolk Whitening Booster Serum ผิวดูกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ สนับสนุนโดย กันแดดเนื้อมูส ผิวสวยท้าแดด ยูรา Sun Protect Smooth Cream SPF 50+ PA+++ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
เรากำลังคุยอยู่กับน้องฟรองก์น้องฟรองก์เป็นเจ้าของธุรกิจสายมูทำขนมสายมูต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะคะจรงไทยดีเซิร์สนะคะซึ่งบอกเลยว่าเขาบอกว่ายอดขายเขาปังจำวันแรกได้ไหม
ได้เลยครับก็ช่วงแรกเลยเนี่ยไปไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินครับ
โอ้
ใช่ก็ผมได้นำขนมอาลัวดอกบัวไปถวายพระแม่แล้วก็ทำคอนเทนต์ลงช่อง TikTok ของผมเองแล้วก็ทำให้มีผู้ติดตามเนี่ยชื่นชอบสนใจแล้วก็อันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้ยอดขายของเราเนี่ยปังมากขึ้นก็คือจากองค์พระแม่ลักษมีเลยครับ
อืม งั้นแสดงว่าไปไหว้พระแม่ลักษมีเอาขนมจะเป็นลักษณะนี้
ใช่ๆจะเป็นลักษณะนี้ครับก็คือจะเป็นขนมอาลัวดอกบัวแล้วก็มีลาดูสีชมพูแล้วก็จะมีการแนะนำทริคการไหว้ขอพรองค์พระแม่เสริมไปในคลิปวิดีโอด้วยเพื่อเหมือนแบบเป็นเหมือนเป็นทริคเล็กๆน้อยๆให้คนที่สนใจในทางด้านสายมูที่ยังไม่ค่อยได้รู้อยากจะบูชาขอพรแต่จะต้องทำยังไงจะต้องถวายอะไรพระแม่ชอบไม่ชอบอะไรไปไหว้วันไหนดีอะไรเงี้ยครับ
นะคะ อ๋อ อ๋อแต่ละองค์นี่มีทริคต่างกันพระแม่ชอบอะไรอ่ะ
ใช่ ใช่ๆเขาก็จะมีทริกถ้าพระแม่ลักษมีนะครับผมก็แนะนำจะเป็นตัวดอกบัวสีชมพูหรือว่าเขาบอกว่าพระแม่ลักษมีอะดีจะให้ไปไหว้ขอพรพระแม่วันศุกร์ใช่ครับ
อืม อ๋อต้องวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์ก็ใส่สีชมพูไปอ๋อมันเป็นทริคอะไรอย่างนี้แล้วถ้าพระพิฆเนศล่ะ
ใช่จะเน้นเป็นวันศุกร์ใช่แล้ว ใช่ครับ องค์พ่อพระพิฆเนศก็คือจะเน้นเป็นขนมโมทกะลาดูเลยครับหรือว่าอาจจะเป็นขนมอารัวดอกดาวเรืองอารัวดอกดาวเรืองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนดอกไม้ที่มีความหมายมงคลความหมายดีๆหมายถึงความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองอะไรประมาณนี้ครับ
อืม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 แล้วมีทริคอะไรสำหรับองค์พระพิฆเนศไหม
ให้เรานำขนมโมทกะลาดูไปถวายองค์พ่อแล้วก็เวลาจะขอพรอะไรเนี่ยให้ขอทีละเรื่องอย่างชัดเจนแล้วถ้าได้พรเรื่องนั้นสำเร็จแล้วค่อยมาขอเรื่องต่อไป
ย้อนกลับไปวันนั้นที่ขายวันแรกเป็นไงยอดขาย
ครับ วันแรกยอดขายก็ ถ้าช่วงแรกเนี่ยก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าปังเนี่ยจะเห็นได้ในช่วง1เดือนแรกก็คือได้หลักแสนมาเลยใน1 เดือนแรกใช่แล้วครับ
หลักแสนมาเลย เราตื่นเต้นไหมเราแบบโอ้
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับพี่ตั๊กเพราะว่ามันเกินฝันมากๆเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าโอเคตอนแรกเริ่มเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ว่ามีคนรู้จักเราร้านเรายังไม่ได้เป็นที่รู้จักขนาดนั้นแต่พอมันได้แบบมาเป็นหลักแสนโอ้โฮก็รู้สึกแบบดีใจมากๆเลยแล้วก็คุยกับพี่สาวพี่สาวก็บอกว่าก็วันนั้นที่ไปขอพรพระแม่ลักษมีอะขอแม่ว่าแบบอยากได้หลักแสน
โอ้
ใช่แล้วก็ได้มาถึง 150,000
งวดนี้ก็ขอสัก 100 ล้าน
ใช่ครับ
ขอ ข้อเดียวเลย100 ล้านนะครับพระแม่
<chuckles> ครับ
<laughs> พอทำไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ยอดขายเราถือว่าเรา happy พอใจ
ครับผม
แต่ว่ามีในออนไลน์อย่างเดียว
ใช่นะตอนนี้ก็คือยังมีในออนไลน์100%เลยครับ
100%เลยไม่คิดอยากจะไป ที่อื่นหรอไปลงห้างซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ ครับก็ในอนาคตนะครับผมก็มีคิดเหมือนกันว่าอยากจะเปิด Pop-up Kiosk ในสถานที่ใกล้ๆไหว้ขอพรองค์เทพต่างๆอย่างเงี้ยครับใช่เหมือนแบบเน้นไลฟ์สไตล์ว่าเราไปอุ๊ยไปเจอสามารถไหว้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันละ ก็เป็นการโปรโมทไปเดี๋ยวนี้หูช่องทางการโปรโมทมันเยอะมากง่ายด้วย
ใช่ ใช่ครับ
มาหันมาดูเรื่องย้อนกลับไปเรื่องขนมอีกทีขนมเหล่านี้ข้างในเป็นอะไรอ่ะ
ครับ ก็ถ้าเป็นตัวขนมอาลัวก่อนนะครับขนมอาลัวเนี่ยก็คือจะเป็นขนมไทยเลยครับพี่ตั๊กแต่ว่าเราเนี่ยเน้นกิมมิคเพิ่มเติมก็คือทำเป็นดอกไม้มงคลต่างๆหรือว่าผลไม้มงคลสัตว์ประจำสัตว์พาหนะขององค์เทพอะไรอย่างเงี้ยอย่างพระแม่ลักษมีจะมีที่เป็น
อ่ะ อ๋อไหนเดี๋ยวหยิบมาโชว์หน่อยอันนี้อลัวนะอ่ะ
ใช่ อ๋ออันนี้ใช่อันนี้จะเป็นอาลัวดอกบัวใช่แล้วใช่แล้วครับผม
อันนี้เป็นดอกบัวดอกบัว นะแล้วไหนดูสัตว์ประจำ
อันนี้จะเป็นอาลัวนกฮูกครับพี่ตั๊กก็คือนก
อ๋อทำเป็นนกฮูก
ใช่นกฮูกเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นสัตว์พาหนะแล้วก็บริวารแห่งพระแม่ลักษมี
ข้างในก็คืออลัว
ใช่ครับผม
อันนี้ชิมได้ไหม
สามารถชิมได้ครับเพราะว่าทางร้านของผมเนี่ยก็คือจะแนะนำลูกค้าว่าถ้าใครซื้อขนมอาลัวต่างๆไปถวายองค์เทพแล้วเนี่ยสามารถลามาทานเพื่อเป็นสิริมงคลได้
โอ้ใช่เพราะว่าตรงนี้สำคัญลาบางคนเอ๊ะ
ใช่ครับ
ของลาแล้วทำไงลาแล้วก็ทานเป็นสิริมงคลแต่อันนี้ยังไม่ได้ถวายกินก่อนแล้วกัน <laughs> ก็คืออลัวนี่แหละ
<chuckles> ได้เลยครับผม ใช่แล้ว
ก็ทานได้ด้วยนะคะ แล้วพี่อยากดูโมทกะ
อืมได้ครับ
อันไหนอะ
โมทากะจะเป็นตัวนี้ครับผมใช่ส่วนผสมของเขาเนี่ยก็จะเป็นแป้งเบซานครับจะเป็นแป้งถั่วจากทางอินเดียที่เรานำเข้ามาจากอินเดียเลยแล้วก็ผสมกับเนยที่เรียกชื่อว่าเนยกีครับเป็นเนยของอินเดียแล้วก็นมแล้วก็น้ำตาลมีการไปเรียนจากผู้รู้ทางด้านอินเดียแล้วก็เราก็มาปรับสูตรปรับสีอะไรต่างๆให้แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านมากขึ้น
ตัวนี้นะคะ อ๋อข้างในก็จะอ๋อ้เป็นอย่างนี้
ด้านในจะเป็นแป ง ใช่แล้วครับ
ได้กลิ่นนมเนยเป็นอย่างนี้
ครับผม แล้วก็จะมีรสชาติหวานกว่าตัวอาลัวนิดหนึ่งใช่แล้ว
หวาน
<laughs>
หวานเลย
ครับผม
หวานใช่ มีกลิ่นอินเดีย
ครับผม
กลิ่นแป้งมาถึงวันนี้ฟรองก์ว่าเราประสบความสำเร็จไหม
ก็สำหรับตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในอีกขั้นหนึ่งแล้วครับพี่ตาเพราะว่าเพิ่งเปิดร้านไม่ถึงปีเลยเพิ่งประมาณ6เดือนเท่านั้นใช่ก็ได้ขนาดนี้ผมรู้สึกว่าแบบโหเกินฝันมากๆแบบว่าดีใจมากๆเลยครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกผมรู้สึกว่าการประสบความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราอายุเท่าไหร่อายุเท่านี้จะทำได้ไหมจะทำได้หรออย่าไปเชื่อสิ่งนั้นผมเชื่อว่าทุกๆช่วงอายุของเราเราสามารถประสบความสำเร็จแล้วก็เติบโตได้ขึ้นเรื่อยๆเลย
อยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาอยากจะเริ่มธุรกิจ
สำหรับคนที่จะเริ่มธุรกิจนะครับผมก็แนะนำว่าให้เริ่มจากความชอบความเป็นตัวตนของตัวเองเลยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราไปฝืนทำในสิ่งที่ไม่ชอบก็ไม่น่าจะเป็นผลดีใช่อาจจะ ยากกว่าในสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วและสนใจอยู่แล้วผมเชื่อว่าสิ่งเล็กๆที่เกิดจากความชอบมันจะเป็นความสำเร็จของเราที่ยิ่งใหญ่ได้แน่นอน
แล้วทำแล้วก็ต้องต่อยอดให้ได้แล้วทำแล้วก็จะต้องสู้ทำแล้วก็จะต้องทำจริงคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่าท้อกลางทางนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ไปซื้อได้ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้เลยบอกไปเลยว่าเราจะต้องซื้อทางช่องทางไหนสั่งกันยังไง
ได้ครับก็สำหรับร้านขนมจรงไทยดีเซิร์ตนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นออนไลน์ 100% อยู่ครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทาง TikTok ครับผม Instagram แล้วก็ LINE Facebook ครับชื่อช่องทางว่าจรงไทยดีเซิร์ตทั้ง4ช่องทางเลยครับ
แค่นั้นเองขึ้นเลยนะไปซื้อกันเอาเองนะคะแล้วที่เราดูกันนี่นะคุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังได้
ใช่ครับ
Facebook YouTube สบายสไตล์มยุราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะจะได้มีขึ้นมาให้เราดูเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องฟรองมากขอบคุณนะคัะ
คร บขอบคุณคร
ขอัให้
บ
รวยปัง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 นะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูราน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ขอขอบคุณคนไทยที่เชื่อมั่นและไว้วางใจให้ดูแลสุขภาพตลอด
อ๋อสาธุครับขอบคุณมากครับ
44 ปีที่ผ่านมาวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนี่พูดแล้วอยากไปมูบ้างนะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้เลย ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ยูรา Egg Yolk Whitening Booster Serum ผิวดูกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวท์ไลฟ์